ตัวอยู่จอมเขาเป็นเราหลวงอโปปะปงโอ้มสิทธิทหารสังขังที่เทวกังนามอันนี้เป็นนามบอกว่าซึมไส้ได้เป็นลายเล่แหล่จงคอยแพ้ไปหอดพ่อแม่และลูกตาจงคอยแพ้ไปหอดคอยขาสั่งมาในหัวควาย นั่นนี่ไม่ได้บกขึ้นหาดไม่ได้ขาดขึ้นบ้างสปะกะลังในคายันตี ยังเต็มดีทำเก้าอมสมส่วนนำเหลวลงลนพันธลนีมาแต่อนุดาตนาที่นำมีไหลกดเกี่ยวเกี่ยวมงขอประวัติของข้าเลยมาที่สัวที่สัว ในพระป่าดงดอนมีน้ำมาก่อนสมบัติพระพุทธคุณเป็นน้ำเจ้ามงคำนำผูกบ่ท่องพ่องประตองตะกินีปัญจานาคีน้ำมีหาแม่น้ำอันใหญ่และหลายมีน้ำมาก่อนสมบัติอนุมาอาคงคายมุนาเจรวดีมันสิงสาสารพรแก้วแจงคำเดียดาบหยาบสุพื้นซื้อใจงามในรับไปแบบไม่แขนและมังกรสลอดเป็นโยของงูมาจาพระน้อยจะหดคิงเจ้านาคเทละน้อยกะแหงเดินข้างๆจะผ่าหมักไม้ละหลายทั้งว่ากล้วยเกิดมาพ่อพันแม่จงคอยแพ้ไปหวัดที่พาหุ่นใดขอให้ได้ดังคำขนุ่งสัพพโลคาระงับสัพพยาระงับโยวินาวินาศอุบาทสหายะอมสมปอยกุศววาสมปอยกุศวาสมสลาจะคิดใส่สร้างสร้างก็หันหน้าเต้าขึ้นจะคิดใส่คนคนกระยานจะคิดใส่ผีผีก็พายจะคิดใส่มนต์แม่ยำยาแฝกสร้างผงโมเสน่หาก็เราหายนี้เมื่อซ้ำจะสิใส่น้ำน้ำกับเพี้ยนผาดทางว่างจะสิใส่ป่าป่ากับพายนี้จากน้ำจะสิใส่พิเศษน้ำก็ไหลลงหอดไม่กินพระแม่ตาวัดเทียงพระโมมัสสาสังขยาพระน้อยพระนักน้อยก็มาอยู่อาศัยน้ำก็ไหลไปทิ้งหอยไปตัวจักรลาสมพู คนทั้งหลายแล้วเห็นจะยินดีสดชื่นคนในป่าพื้นก็สมชื่นยินดี บางพองลงอาบนี่หามเนี่ยไปน้ำนี่ว่าแม่น้ำซากน้ำดายน้ำนี่ได้มาจากพระผู้เผ่าเจริญศรีจะหอกินคนแต่ละหน่อยและท่านผู้ทรงเกียรติทุกคนก็ได้เงินคำเสียผ่ามากมายและหลายทั้งมัวคุ้ยเกิดมาพ่อพันแม่จงไปแพ้ไปวัติปาหนใดขอให้ได้ทั้งพระนุ่งสัพพโรคาระงับสัพพยาระงับโยวินาวินาศอุบาสหายะอมสมปอยสิววาสมปอยสิวสมสิริจีจะสิเสสร้างก็เป็นสร้างเกียรไปวันจะสิเสมาก็เป็นมาพระหกจะสิเสกล้วยก็เป็นกล้วยข้าวแก้วจะสิเสต้นไม้ก็เป็นต้นเผา